หลวงปู่จันทร์กับปลาพูดได้ จากอัตโนประวัติของท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธาจารย์ หลวงปู่จันทร์เขมิโยแห่งวัดศรีเทพประดิษฐาราม ในการตั้งความปรารถนาที่จะมุ่งสู่พุทธภูมินั้นกล่าวกันว่าต้องยอมรับในการเวียนว่ายแต่เกิดนับร้อยนับพันนับแสนล้านชาติเพื่อสร้างสมบุญบารมีไปสู่พุทธภูมิในที่สุดการบำเพ็ญบารมีนั้นมิจำกัดอยู่แต่การเป็นมนุษย์บางครั้งอาจจะต้องไปเป็นสัตว์ต่างๆดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเล่าเปรียบเทียบไว้ในชาดกต่างๆเช่น เมื่อครั้งทรงเสวยพระชาติเป็นกุญชรชาติหรือเป็นช้างชื่อพญาฉัตรทันหรือครั้งทรงเสวยพระชาติเป็นพระยาเต่าเรือนคือมีร่างกายใหญ่เท่าบ้านเรือนแล้วใช้ชีวิตเป็นทานเพื่อต่อชีวิตคนเรือแตกไปติดเกาะ หรือเมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นลูกนกคุ้มที่ตั้งสัจจกริยาห้ามไฟที่ไหม้มาถึงรังหรือเสวยพระชาติเป็นพญานกยูงทองอันปรากฏในโมปริตเป็นต้นเหล่านี้เรียกกันว่าเป็นพระโพธิสัตว์มาเสวยพระชาติเพื่อไปสู่พุทธภูมิ สมเด็จพระบรมศาสดาได้ทรงตรัสเล่าเรื่องเมื่อตอนเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรผู้บำเพ็ญทานบารมีสละได้แม้แต่พระโอรสพระธิดาและพระมเหสีเพื่อปรารถนาโพธิญาณเมื่อทรงบันดาลให้ฝนบกพัดตกลงสู่พระญาติวงศ์ทั้งหลายที่เฝ้าแทบเบื้องพระบาท เมื่อทรงเสด็จพุทธดำเนินเข้าสู่กรุงกบิลพัสโดยมีพระพุทธดำรัสว่าดูก่อนอานนท์ฝนโบกพัดนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดครั้งนี้เป็นครั้งแรกแต่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อตถาคตเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรผู้บำเพ็ญทานบารมีเพื่อปรารถนาโพธิญาณ แล้วทรงตรัสเล่าเรื่องพระเวสสันดรชาดกในลำดับนั้น ในการปัจจุบันชาดกต่างๆที่ปรากฏอยู่นั้นผู้คนที่ได้อ่านต่างมีความเห็นแตกกันออกเป็นสองแนวด้วยกันพวกแรกนั้นมีความเชื่อว่าชาดกเป็นเรื่องจริงซึ่งเกิดขึ้นก่อนสมัยพุทธกาลอันเป็นสิ่งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระพุทธดำรัสประทานไว้เป็นเครื่องเตือนสติพุทธศาสนิกชนให้ละชั่วบำเพ็ญดี อีกฝ่ายหนึ่งมีความเห็นว่าเป็นเรื่องนิทานคติธรรมที่พระสาวกในชั้นหลังได้รจนาขึ้น เช่นเดียวกับพระอภิธรรมปิฎกซึ่งเขียนโดยพระเถราจารย์ชาวลังกาซึ่งอยู่ในสมัยหลังจากที่สมเด็จพระบรมศาสดาทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วจะขอนำเรื่องซึ่งปรากฏในบันทึกของหลวงปู่จันทร์หรือท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธาจารย์แห่งวัดศรีเทพประดิษฐารามจังหวัดนครพนมและบุคคลผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์อันเนื่องด้วยพระโพธิสัตว์มาเสวยพระชาติอันเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีมาแล้วที่จังหวัดนครพนมปีพุทธศักราช 2475 คณะธรรมยุติกนิกายได้ประดิษฐานเป็นปึกแผ่นขึ้นด้วยบารมีธรรมแห่งหลวงปู่จันทร์เขมิโย หรือท่านพระครูสารพานพนมเขตซึ่งเชี่ยวชาญทั้งคันธุระและวิปัสสนาธุระอย่างยิ่งยวด หลวงปู่จันทร์ท่านเป็นศิษย์ของพระอาจารย์เสากันตะสีโลซึ่งท่านก็เป็นสหายธรรมของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเคยร่วมจาริกเดินธุดงค์ไปด้วยกันครั้งหนึ่ง และยังได้เล่าเรียนพระกรรมฐานกับพระอาจารย์ของท่านจนได้รู้ภาษาอันเป็นภาษาที่สามารถเข้าใจในภาษาทั้งหลายในโลกนี้ ได้อย่างไม่ต้องแปลผ่านล่ามแม้แต่เสียงสัตว์ร้องก็สามารถบอกได้ว่าเป็นอย่างไรมันจะไปทำอะไรกัน หลวงปู่จันทร์ท่านใช้ภาษาโรนี้แม้กับมดตัวเล็กซึ่งศิษย์ใกล้ชิดได้เล่าว่า ทุกวันก่อนฉันเพลหลวงปู่จะหยิบขนมและอาหารส่วนหนึ่งไปวางไว้ที่ขอบหน้าต่างจากนั้นก็จะเอามือเคาะกุกกุกปากก็พูดเบาๆว่าเจ้ามดเอ้ยมากินอาหารซะพวกเจ้ามันมีกรรมมารับอาหารนี้ไปเร็วๆเข้า หลังจากนั้นไม่นานบรรดามดก็จะพากันไต่ขึ้นมากินอาหารอย่างมากมายและเกาะอยู่ตรงนั้นไม่ล่วงล้ำเข้ามาในถาดภัตตาหารที่หลวงปู่นั่งฉันอยู่เลย ครั้นหลวงปู่ฉันเพลแล้วก็จะลุกมาเคาะกุกกุกอีกครั้งแล้วก็พูดเบาๆว่า เจ้ามดเอ้ยมดเอ้ยกลับไป ระวังตัวด้วยนะเขาจะเหยียบย่ำตายกันเป็นเบือ เมื่อท่านกล่าวจบเจ้ามดเหล่านั้นก็ด่าหน้ากันกลับไป ไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว นับเป็นเรื่องที่ประหลาดมากเรื่องนี้หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้เขียนไว้เกี่ยวกับสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์แห่งวัดบวรนิเวศวิหารว่า เมื่อสมเด็จท่านจะฉันภัตตาหารนั้นท่านดูเหมือนจะฉันได้น้อยไม่เจริญอาหารมากนักแต่ที่น่าประหลาดก็คือท่านจะเอามือเคาะกระดานดังกุกกุกเท่านั้นแหละ จิ้งจกไม่รู้ว่ามาจากไหนพากันไต่ลงมาห้อมล้อมตัวท่านเหมือนมันรู้ภาษามนุษย์ ปกติเจ้าจิ้งจกนี่มันกลัวคนเพียงแค่เดินผ่านหรือทำเสียงนิดหน่อยก็จะพากันไต่หนีไม่คิดชีวิตแต่นี่มันไต่ลงมาที่พื้นชูคอขึ้นมาเหมือนจะรอ สมเด็จท่านเอาข้าวและกับคลุกกันแล้วค่อยๆหยิบวางลงให้มันกินบางตัวก็ไต่เข้ามากินที่ปลายมือของท่านดูเป็นที่สนุกสนานสมเด็จท่านก็ฉันไปพร้อมกับเจ้าจิ้งจกนั่นแหละ สมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนวัดราชสิทธารามเลี้ยงไก่ป่าให้เชื่องจนได้มีนามว่าสมเด็จพระสังฆราชไก่เถื่อน แล้วสมเด็จพระสังฆราชกรมหลวงวชิรญาณวงศ์พระองค์นี้เลี้ยงจิ้งจกให้เชื่องได้ก็น่าจะเป็นสมเด็จพระสังฆราชจิ้งจกได้เหมือนกัน นี่คือภาษารู้หรือเมตตาธรรมที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ท่านได้แสดงออกให้หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ได้เห็นกับตามาแล้ว คราวนี้กลับมายังเรื่องของหลวงปู่จันทร์ต่อไปหลวงปู่จันทร์นั้นกลางวันท่านสอนพระสอนผู้คนด้วยเทศนาแต่ในเวลาตอนกลางคืนอันเงียบสงัดท่านสอนตัวเองด้วยการเจริญกรรมฐานเข้าฌานในขั้นต่างๆ เพื่อกล่อมเกลาจิตใจให้หน่ายจากกิเลสทั้งปวงและมุ่งสู่พุทธภูมิตามที่ท่านปรารถนา การเจริญฌานนั้นพอถึงฌานที่สี่ก็สามารถมองเห็นมิติอื่นได้เช่นภูมิเทวดาเมืองลับแลหรือบรรดาผู้ที่เป็นอธิสมณกายต่างๆสามารถจะใช้ภาษารู้กำหนดถามตอบกันในนิมิตนั้นโดยตรง ดังเช่นที่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตได้เคยเล่าถึงเรื่องเทวดามาขอฟังธรรมกับท่านในเวลาดึกสงัดเป็นอาทิ คืนวันนั้นหลวงปู่จันทร์ได้บันทึกไว้ว่าขณะที่เรากำลังเจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่อย่างลุ่มลึกนั่นเองพลันนิมิตตรงหน้าของเราซึ่งเป็นพื้นกุฏิธรรมดานี่แหละก็แปรเปลี่ยนไปเป็นแอ่งน้ำเล็กๆเรากำหนดจิตเข้าสู่แอ่งน้ำนั้นพลันก็ได้เห็นปลาดุก3ตัวปลาหมอ3ตัวกำลังแหวกว่ายอยู่ในแอ่งน้ำนั้นอย่างอ่อนแรง เหมือนปลาเหล่านั้นกำลังได้ทุกข์เราจึงกำหนดจิตถามไปในทันทีว่า เรากับท่านเคยเป็นคู่เวรกันมาหรืออย่างไรจึงปรากฏในนิมิตของเรา หากเป็นคู่เวรกับเราท่านมีความประสงค์สิ่งใดเราพร้อมจะสละให้ท่านเพื่อปลดหนี้เวร ให้พ้นไปจากเราทั้งสองไม่ต้องเป็นหนี้เวรกันต่อไป เจ้าปลาตัวนั้นก็ส่งเสียงมาทางนิมิตอย่างชัดเจนว่า พวกเราเป็นพระโพธิสัตว์มาเสวยชาติเป็นปลาดุกกับปลาหมอเพื่อเจริญภาวนาแต่ด้วยกรรมแต่ปางบันทำให้ต้องติดเครื่องดักของนายพรานผู้ทำปาณาติบาตจนได้ทุกข์อยู่ในเวลานี้ หลวงปู่จันทร์ท่านจึงได้เพ่งนิมิต แล้วกำหนดจิตในนิมิตถามต่อไปเพื่อให้ได้ความกระจ่างว่า เช่นนั้นท่านอยู่ที่ใดบอกเรามาให้ชัดเจนเราจะไปช่วยชีวิตท่านจากบ่วงกรรม ท่านจะได้มีชีวิตรอดเพื่อบำเพ็ญภาวนาจนกว่าจะถึงอายุไข ปลาก็ตอบท่านมาว่า เราถูกมนุษย์ชื่อบุญช่วยจับไปขังไว้ในตุ่มน้ำที่ท้ายป่ากล้วยแล้วก็ลืมพวกเราไว้น้ำกำลังจะแห้งเหือดไปถ้าน้ำแห้งเหือดเมื่อใดเราทั้งหมดก็จะต้องถึงแก่ความตายเป็นแน่ หลวงปู่จันทร์ได้กำหนดจิตถามต่อไปว่าเหตุใดท่านจึงมาปรากฏอยู่ในนิมิตของเราได้ ปลาพระโพธิสัตว์จึงตอบมาว่า เราตั้งสัจจะอธิษฐานว่าด้วยกุศลที่เราได้ตั้งหน้าบำเพ็ญเพียรไม่เห็นแก่ชีวิตเพื่อปรารถนาพุทธภูมิในอนาคตการเบื้องหน้าขอให้เราได้ปรากฏอยู่ในฌานของผู้ทรงศีลปฏิบัติธรรมที่มีบารมีเกื้อกูลกับเรามาแต่อดีตชาติเราจึงมาปรากฏในวิถีญาณของท่าน หลวงปู่จันทร์ได้บันทึกเรื่องราวในตอนนี้ไว้ว่าเราได้กำหนดจิตอีกว่าอันนิมิตทั้งหลายที่ปรากฏในขณะทรงฌานนั้นย่อมมีทั้งนิมิตมายาและนิมิตจริงตลอดจนสิ่งที่ท่านอาจารย์เสาได้กล่าวกับเราว่ามีวิปัสสนูกิเลสปะปนอยู่ด้วยหากปลาทั้ง6ตัวนี้เป็นปลาพระโพธิสัตว์จริง ขอให้สวดมนต์ให้เราได้ยินในนิมิตด้วยเถิดหากเป็นมายาแล้วขอให้หายไป พอเราอธิษฐานในนิมิตเสร็จสิ้นพลันเราก็ได้ยินเสียงสวดสรรเสริญพระพุทธคุณว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัวละ3จบต่อเนื่องกันจนครบทั้ง6ตัวเราจึงแน่ใจว่าเป็นนิมิตอันแท้จริง จึงรับปากในนิมิตนั้นว่าท่านทั้งหกไม่ต้องวิตกทุกข์ร้อนต่อฟ้าสางวันพรุ่ง เราจะไปช่วยชีวิตท่านให้พ้นภัยให้จงได้ ปลาทั้งหกกล่าวคำว่าสาธุพลันก็ลับหายไปจากนิมิตเราจึงออกจากฌาน หลวงปู่จันทร์ตื่นจากจำวัดในตอนตี 3ดูแลบรรดาพระภิกษุสามเณรและเด็กวัดให้ทำความสะอาดบริเวณวัดท่านส่งน้ำเตรียมออกโปรดสัตว์ท่านเองก็ครองจีวรอย่างรัดกุมออกเดินไปโปรดสัตว์ตามแนวทางแห่งพุทธบุตรในใจก็คิดว่าจะต้องหาใครสักคนไปช่วยปลาตัวนั้นมา ท่านเดินไปถึงหน้าบ้านโยมอุปถากคนหนึ่งซึ่งลูกสาวของโยมอุปถากตอนนั้นมีอายุเพียง10 ขวบได้ออกมาช่วยใส่บาตรด้วยเด็กหญิงคนนั้นต่อมาคือโยมเยี่ยมหอมหวนหลวงปู่จันทร์ได้สั่งเด็กหญิงเยี่ยมเป็นการเฉพาะตัวว่า หนูเยี่ยมหลังจากกินข้าวเช้าแล้วให้หาขันทองเหลืองขนาดใหญ่หน่อยนะไปหาหลวงปู่ที่กุฏิอย่าลืม นางเยี่ยมหรือเด็กหญิงเยี่ยมในตอนนั้นจึงนำขันทองเหลืองใบใหญ่ซึ่งขอยืมจากแม่ไปหาหลวงปู่ที่กุฏิโดยเข้าใจว่าจะเอาไปใส่น้ำมนต์ เมื่อมาถึงกุฏิหลวงปู่หลวงปู่จึงสั่งว่า เอาขันนี้ใส่น้ำพอสมควร แล้วไปหานายบุญช่วยซึ่งแกมีสวนกล้วยอยู่ติดกับด้านหลังของวัดไปหาเขาที่บ้านและบอกว่าเจ้าคุณปู่ให้มาขอปลาหมอ3ตัวปลาดุก3ตัว ใส่ขันน้ำนี้กลับมาให้เจ้าคุณปู่ที่วัดอย่างไรก็ต้องเอามาให้ได้ เมื่อเด็กหญิงเยี่ยมไปพบนายบุญช่วยนั้นเขาแสดงท่าทางตกใจเมื่อได้ยินเสียงเด็กหญิงวัย10 ขวบเอ่ยขึ้นว่า เจ้าคุณปู่ให้หนูมาขอปลาดุก3ตัวปลาหมอ3ตัวที่ลุงขังไว้ที่ปลายไร่กล้วยแน่ นายบุญช่วยนั้นลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าได้จับปลาดุกกับปลาหมอมาขังไว้ในตุ่มน้ำท้ายไร่กล้วย จึงบอกกับแม่หนูน้อยไปว่า งั้นหรือมาเราไปด้วยกันถ้ามีฉันก็จะมอบให้หนูเอาไปถวายเจ้าคุณปู่ที่วัด แต่ถ้าไม่มีหนูก็ไปกราบเรียนท่านด้วยว่าไม่มี เมื่อเดินมาถึงตุ่มน้ำในดงกล้วยซึ่งเป็นที่ตั้งของกระท่อมน้อยนายบุญช่วยจึงนึกขึ้นได้และอุทานออกมาว่า หลวงปู่รู้ได้อย่างไรกันนะว่าเราจับปลามาขังไว้ในนี้ตายละปลาตายหมดแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ พูดพลางก็กรากก็ไปเปิดฝาตุ่มอย่างลนลานชะโงกหน้าไปดูปลาหมอกับปลาดุกทั้ง6ตัวก็ว่ายกระเสือกกระสนอยู่ในน้ำแห้งขอดตุ่มใกล้จะตายกันอยู่แล้ว จึงเอื้อมมือลงไปคว้าจับมาใส่ขันน้ำที่หลวงปู่ให้เด็กหญิงเยี่ยมถือมาทีละตัว มันน่าแปลกที่ว่าปลาไม่แสดงอาการตื่นกลัวแต่อย่างใดเลยคงยอมให้จับแต่โดยดีและเมื่อมาอยู่ในขันน้ำแล้วก็สงบนิ่งไม่ว่ายพล่านไปมาเหมือนปลาทั่วไป นายบุญช่วยจึงเดินตามมาส่งหนูน้อยถึงกุฏิของหลวงปู่เมื่อไปถึงก็เข้าไปกราบแทบเท้าหลวงปู่จันทร์ปากก็พร่ำพูดว่า หลวงปู่เก่งจริงๆผมทำบาปมากเอาปลาไปขังไว้ในตุ่มน้ำจนเจียนตายถ้าหลวงปู่ไม่ให้แม่หนูนี้ไปบอกก็คงจะตายหมดเป็นแน่ หลวงปู่จันทร์ท่านไม่ว่าอะไรแต่เพ่งพินิจพิจารณาดูปลาเหล่านั้นเพื่อตรวจสอบกับภาพนิมิตเมื่อแน่ใจแล้วจึงกล่าวกับนายบุญช่วยว่า ฉันไม่เก่งหรอกปลา6ตัวนั่นสิเขาเก่งเขามาบอกฉันว่าเขาเป็นปลาโพธิสัตว์มาเสวยชาติเป็นปลา เขากำลังจะตายให้ฉันช่วยและบอกชื่อให้เสร็จว่าเป็นแกและบอกที่อยู่ด้วยถึงตามไปถูก นี่ดีนะว่าแกไม่ได้เอาเขาไปทำอาหารไม่งั้นพวกแกจะเดือดร้อนกันทั้งตระกูลเทียวใครกินเข้าไปก็เดือดร้อนทั่วกันหมด ว่าแล้วหลวงปู่ก็เอาขันน้ำนั้นเข้าไปวางไว้ที่หน้าหิ้งพระเอาน้ำพระพุทธมนต์ในบาตรของท่านประพรมลงไปแล้วจึงแผ่เมตตา จากนั้นก็ออกเดินนำหน้าพานายบุญช่วยกับเด็กหญิงเยี่ยมพร้อมกับเด็กวัดอีกหลายคนไปที่ริมแม่น้ำโขงแล้วจึงค่อยๆปล่อยปลาพระโพธิสัตว์นั้นลงไป อธิษฐานจิตให้ปลอดภัยด้วยประการทั้งปวงหลวงปู่เขียนบันทึกในตอนท้ายว่า ปกติแล้วปลาที่เป็นปลาธรรมดาเมื่อปล่อยไปแล้วจะว่ายน้ำดำหายไปไม่โผล่ขึ้นมาด้วยความกลัวจะถูกจับอีกแต่ปลาทั้ง6ตัวนี้แปลกพอว่ายไปห่างตลิ่งหน่อยก็ดำหายไปแล้วก็พากันกระโดดขึ้นเหนือน้ำทีละตัว3ครั้ง เหมือนกับจะแสดงอาการขอบใจและรับรู้ถึงพลังจิตที่หลวงปู่ได้ปล่อยพ้นภัยในครั้งนั้น ลูกหลานเอ๋ยปู่ปล่อยปลาพระโพธิสัตว์ในครั้งนั้นปู่ได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกหลานของปู่ทั้งหมดให้ถึงซึ่งพระนิพพานดีทั่วกันทุกคนเถิด นั่นคือคำยืนยันของท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธาจารย์หลวงปู่จันทร์เขมิโยแห่งวัดศรีเทพประดิษฐารามจังหวัดนครพนม เกี่ยวกับพระโพธิสัตว์มาเสวยพระชาติเป็นปลาอันเป็นการยืนยันว่าชาดกในพระพุทธศาสนานั้นเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน